10 เหตุผลที่ใช้ในการฟ้องหย่า 1. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุปการะเลี้ยงดู หรือยกย่องผู้อื่นฉันภริยาหรือสามี 2. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประพฤติชั่ว 3. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจอีกฝ่าย 4. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกิน1 ปี 5. ถูกศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญหรือไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นเวลาเกิน 3 ปี 6. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ให้ความช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูอีกฝ่ายหนึ่งตามสมควร 7. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวิกลจริตตลอดมาเกิน 3 ปี 8. ผิดทัณฑ์บนที่ทำให้ไว้เป็นหนังสือในเรื่องความประพฤติ 9. ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นโรคติดต่อร้ายแรง 10. คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีสภาพแห่งกายทำให้ไม่อาจร่วมประเวณีได้ตลอดกาล
ติดต่อปรึกษาทนายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สำนักงานกฎหมาย ดร.Disavorabuthlaw